โอ้ย แม่ไปหน้าสิปิ้งปลามาป้อนเด้อ
ไปก่อน
เออมื้อนี้บ่มีแนวอยู่แนวกินใส่สวยเว้ย ใส่เบ็ดกันแล้วปลาไปกินสวยเบิ่งกันน่ะ นี่พ่อได้ใส่สวยบ่เนาะปลานี่เนาะ อืม พ่อได้ใส่สวยใส่ ก็สวยบ่เนาะ
โอ้บักเขียบสุกตัวนี้ไหม โอ้คือแต่หมากงามๆ โอ้มีแต่ปลาเขาสิว่านจังไดนี่ ว่านปลาอยู่ปลาเขาเขาก็ว่าข่อยบ้าเท่านั้นแล้ว ง่าย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันแล้ว อืม ที่ตา โอ้ยตึกก็บ่ได้หยังปลาก็บ่มี
โอ้ยมาหาสอนก็บ่ได้ปูได้ปลา มีมันป่าถือเบ็ดไผน้อบัดนี้ บ่ลักบ่รอดอกเห็นอยู่มอบ่ายเอาเด้อบัดนี้เด้อเจ้าของคือสิบ่มีดอกใส่ไว้ เฮ้ยเอาก่อนนะ บ่ลักบ่รอเห็นอยู่มอบ่ายเอาเด้อ ลักป่าอยู่นี่ล่ะ
โอ้ แม่เฒ่าเฮ็ดหยังน้อนี่น้อ คือไปปลดเอาปลาอยู่เบ็ดเพิ่นจั่งซั้น เฮ้ย ห่วยยังมีออกอีกตัวตัวหนึ่งนี่แหม ไอ้ อืม เอ้าแม่
เอาทิศ
เจ้ามานั่งหยังอยู่นี่
มึงคือว่ามึงไปตึกแหมึงคือเอาเบ็ดกอปากป่ามาทิศทิศแม่นป่าเบ็ดคือป่าแหทิศคือเป็นจังซี่ทิศ
แม่อย่าปากแห้ง
โอ้ยเห็นค่าหนังค่าเขาปานนี้มึงหนีบ่รอดดอกทิศ
แม่แม่แม่สอนปานแม่ได้บ่
ได้ละเว้ย
ไสเอ้าแม่ปลาสอนจั่งใดปากมันคือสอยแท้แม่
ปากแห้งอย่าปากแห้งทิศขั้นกือขั้นกือ
<laughs> แต่มันคักเนาะไปไปไปเอาแม่เฮ็ด
อุ้ยทิศบ่เอาดอกบ่เอาดอกมันดอกเดียวนึง
ไปกันนะเมีย
โอ้ยทิศเอ้ยมือนี้ได้ปลาคอใหญ่ทิศเอ้ยโอ้ย
ปิ้งแล้วแม่
นอนก็
สิเฮ็ดจั่งใดสิเฮ็ดจั่งใดกินล่ะแม่
ห่วยสิปิ้งกะปิ้งสิต้มกะต้มสิแกงกะแกงละทิศปลาธรรมชาติมันแซ่บคือหยังนี่ลูกเอ้ย
เอาปิ้งเนาะแม่เนาะปิ้งเอา
ปิ้งกะปิ้ง
ปิ้งปิ้งกินกับตำบักหุ่งนะ
ปิ้งกะปิ้งทิศทิศมึงอย่าบอกเมียมึงเด้อว่าแม่เอาปลาอยู่เบ็ดเพิ่น
แม่ก็คือกันเด้ออย่าบอกเมียข่อยว่าข่อยเอาปลาไปให้ม่านเด้อสายันเด้อแม่เด้อ
เอออีหยังล่ะสายยันทิศ
สายันกับสัญญาเลยแม่
ตี
แม่น
โอ้มึงอย่าสืบอกมันที่แท้เด้อทิศเอ้ยลูกสาวแม่นี่มันคักแต่ดีมันสร้างคักแต่ดีสร้างคนหลักคนหล่อมึงจะบอกมันแท้ๆเด้อทิศเอ้ย
บ่บอกดอกแม่
สุกไปสุกไปป่านางเอ้ยหิวข้าวแห้งแล้ว
แหม
มึงยาเด้อทิศมึงยาเด้อทิศ
แม่นหยังล่ะนี่แม่ข่อยบ่ทันว่าหยังเลยนี่
มาแม่ทิศได้ทิศเอาปลามาแม่อีนางสุกไปมากินมากินบัดนี้
สุกแล้วแม่
แน่ทิศแน่
อู้ปลาตัวนี้ไหม
แน่ทิศแน่
ปลาตัวนี้มันคือตัวใหญ่มาอ้วนแท้
ตีว่ามึงสิว่าอันนั้นโอ้ปากคอตัวนี้แหม
แน่แม่แน่
แน่หยังไอ้ทิดแน่หยัง
ปลานี่นั่นเป็นปลาติดเบ็ดพ่อลุงม่าน
นั่นบักเทศสอย่อบ่เป็นสอย่อ
สยบ่เป็นสยติแม่
หมู่เจ้าสิเว้ากันอิหยังล่ะแม่ข้อยคือบ่รู้จักนำ
ปลาเบ็ดพ่อลุงม่าน อย่าปากแห้งเล่าสิได้ยินนี่
บ่เป็นหยังดอกแม่ ปลากับปลาพี่น้องเฮาดอกมื้อแลงเฮาจั่งตึกแหไปคืนเลาก็ได้
เอายังสั่นดีทิศ
<laughs> แม่น <laughs> สยบ่เป็นสยติแม่
<laughs> บ่เอาแล้วตอนมันบ้านแล้ว
มัน มันได้เหรอแม่ว่าคั่นนี่แม่
เออมันได้แล้วไหม
ว่าคั่นมันได้เนาะ
หัวใหม่ดิบ่นี่
หัวอะไรก็จะเดี๋ยวมาพี่แม่ล่ะหัวไปพุ่นตัว
โอ้ยก็หัวไปพุ่นปะได
เออเอา
มันนึงหันน่ะ
เออเอาครับ
อุ้ยมันก็เศร้าอยากหัวก่อนตัวเนาะ
<laughs> หัวแฮ่ๆว่าคั่นแหม
เออนั่นล่ะ
เออถึกแล้วแฮ่
ว่า
<laughs>